จะขึ้นขึ้นขึ้นตึกป้ายนะ
ตัวนี้ตัว หนึ่ง
Marked a location.
พี่ใจใหญ่พี่ใจเล็กมีเลยสองฝั่งเลย นักเขียว
แล้วถ้าวิจัยหัวใจอ่ะ
เฮ้ย อีอย่างวะ
<laughs>
อีอย่าง ไปไม่ถูกเลยครับตัวนี้
อืมตายให้หน่อยไม่ได้เหรอเนี่ย เฮ้ย อุ้ย เอาไปสองเม็ด
ไอ้ตรงนี้พี่
Marked a location.
ตรงนี้มีตรงตรงตรงที่มาร์คมีคนหนึ่ง
ตรงนี้คน
Marked a location.
นี่ระวังนี่ระวัง พี่นัทผมไม่มีเลือดแล้วพี่
เจ็บเจ็บแล้ว ตรงนี้เจ็บ แล้วเจ็บแล้ว
Watch out!
ปั๊มยาปั๊มยาไปปั๊มยา
ใช่มันเจ็บแล้วพี่สวยพี่
Marked a location.
แต่ตรงที่ผมมาอะตัวหนึ่ง เฮ้ยสองตัวสองตัว
Marked a location.
อ้าวทำไมมันตายเลยวะ อ๋อมันชุบเพื่อนอยู่พี่นัท เฮ้ยพี่นัทอะพี่ไอซ์ ทำไมกูจะนัทอย่างเดียวเลยวะ
ตรงไหนเท่านี้
ตรงนี้
Watch out!
โอเค หมดเลยถ้าถ่ายตรงถ่ายอ่ะ
อ่ะหมดแล้วหมดแล้ว กำลังไปครับ
แน่ขอสามชาเว้ย หอคอยมีป่ะโทนี่หรือว่ามันอยู่ตรงไอเนี่ย
ตรงนี้สองตัว
Watch out!
อ๋อโอเค
ไม่เห็นแล้วมันขึ้นมาหัวโผล่
โอ้โหไม่ถึง
น้องหนึ่งก็
เอ๊ะช่วยด้วยเดี๋ยวเชี่ยมันลากเลยเว้ย
เฮ้ยกระสุนหมด
ค้ำให้ค้ำให้
ใกล้ละเฮ้ยมีสองทางเลยมีสองทางนะ
น้องหมดเฮีย what the fuck สโมกนะ
ได้เอ้ยมันมีขึ้นไปยิงฟรีเลย ไกด์มันอยู่ในหลุม
Marked a location.
ยิงฟรีเลยยิงฟรีเลยมันอยู่ในหลุม สวย เดี๋ยวนี้พัดลมเข้านี่
อ๋อ
แบ่งความเย็นเผื่อแผ่เผื่อแผ่ พี่เขาขอ พี่เขาขอความเห็นใจแล้วนะ
อืม
The Daddy go ข่าวดีนะ
หายปวดหัวแล้วเหรอครับใช่ครับ
ถ้าส่วนเขียวตรงนี้มีเดอร์
I got supplies.
ของมันดิของโทนี่แม่ง เฮ้ยอันนี้ตะกาใครเล่นอ่ะ สวยอ่ะ
ครับผมเอง
ใช่เหรอพี่หมดไปเท่าไหร่อ่ะ
ฟรีไอดีฟรีไอดีนี้
โทนี่ก็ไอดีฟรี
ก็ ไอเสื้อ Facebook อะไรเนี่ยก็ได้โค้ดเยอะ ปะ
อ่าโก้ไม่ได้ นะแต่ อาร์ คิว ได้แต่เขา เอามาส่งให้เฉยๆ
ขอบคุณนะที่สิบห้าดาวกับพี่สิริพรนะครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ
ต้องขอเนี่ยขอ Magic Box อ่ะไผ่ ทักไปขอเลย Magic มันเป็นของ Magic Box
อืม ถัดไป
ก็เหมือนแบบเขามาแจกเฉยๆแต่ถ้าขอ Magic Box ไงก็ได้
อันนี้มันไม่ไม่ถาวรนะมันแบบเป็นวันสิบห้าวัน
ใช่ใช่ ใช่มันจะมี โค้ดสามสิบ
Do Daddy go It's gotta gotta go Do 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 Daddy go.
วันอยู่อ่ะเขา นอกจาก ประกาศตัวในเพจผิดละ แบนนอนเล่น อรุณสวัสดิ์ครับน้องอิง เมื่อวานขาดแค่ล็อตเปียสคนเดียวปะคนนี้
Yes sir yes sir
โอ้โหเองไม่โทรมาชวนพี่เลยผิดหวังว่าโทนี่
อะไรนะผมไปม็อบ
ชุมนุมชุมนุม
อะ
ได้โอ้โหใครจะไปรู้ว่ามันออกออกจากออกจากไอเนี่ยวิภาวดีอ่ะไปตั้งแต่ประมาณช่วงเย็นๆมั้งไปรอคิวประมาณสามสี่ชั่วโมงได้อ่ะ
รอคิวม็อบอะเหรอ
ไม่ไม่รอคิวกินบุฟเฟ่ต์อะไร
อ๋อ
ร้านนั้นคือ <laughs> คือมาคือมาคือมาชุมนุมจนเลิกแล้วค่อยไปกินอย่างได้เลย
I got supplies.
รอนานเกิน
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงกับพี่โบด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
แปรตกกันอะ
ต่อไป stream หรือเปล่าไม่แน่ใจครับเพราะนี่ครับ
เอ้ยทำไมรถคันนี้ผ่านไม่ได้วะ
ผ่านได้
ขอบคุณครับขอบคุณคุณคิมเนี่ยเข็มเข็มเนี่ยนะครับโอ้ยปักหมุดปักหมุด
I got supplies.
ไม่หาเรื่องของ mobile หรอครับไม่ครับแข่งแค่ mobile ครับ
ต่อไปไออยู่ไหมพี่เอ้าวันนี้จะกินมาม่าอีกแล้วเหรอใช่หาอะไรกินตอนเช้าก่อนเจอกันโนก็ได้ไพ่เดี๋ยวขับตามไป
จัดไป
เมื่อไหร่พี่ไอจะ stream รออยู่ stream อยู่มั้งพี่ไออะ
ซ้อมซ้อมสี่เป็นไงบ้างไผ่
ก็ว่าในซีนี่ทีมอะไรตึงๆก็มันดีนะสนุกดีชอบชอบ
อื มเอาจริงๆป่ะก็ว่าไทยตึงกว่า
รู้สึกเหมือนกันแต่ว่ามันมันมันยืน position แปลกๆเนาะรู้สึกว่าความรู้สึกอะ
เออหรือไม่มันก็แบบมันไม่ตั้งใจซ้อมกันอะ
เออน่า
ไม่รู้ว่าถึงเวลาแข่งจริงจะแบบเล่นกันแบบนี้หรือเปล่า
นี่ว่าไม่ใช่หรอกนี่ว่าแบบมันน่าจะยังกักกักอยู่อะ
อืมแต่ทีมที่แบบมองว่าตึงตอนนี้น่าจะเป็น วี จี เอ็ม มั้ง
เฮ้ยคิดเหมือนกันเลยวะ
มันเออมันเล่นดีเลยนะสองมันมาซ้อมกี่วันเล่นดีทุกวันเลยเอ้าน้ำมันหมด
ใช่ ที่เหมือนกันมันมันเป็นทีมที่เล่นเนียบมากเลย
ใช่ใช่ที่เหลือก็เฉยเฉยทีมอินโดไม่ค่อยมีใครน่ากลัวมีแค่ บี ที อาร์ ที่แบบว่ามีแบบประสบการณ์กับฟอร์มเล่นแต่ทีมทีม วี จีเอ็ม
อืม
อ่ะเล่นดี
เอ้ยนูโวไม่มีคนแหละ
คือเล่นเล่นแบบ เล่นแบบเอาชัวร์ วี จี เอ็ม อ่ะ
เออใช่ใช่เป็นสายชัวร์นะ
ใช่คือเขาเขาจะไม่บวกแบบมั่วซั่วแบบอยากบวกก็บวกอ่ะเขาจะเล่นตามเกมตลอดเลย แล้วใจเย็นด้วยทีมนี้
ทีนี้น่าสนใจบอกเลย บี จี เอ็ม
ไม่ stream
อ้าวรถอ่ะ
อ๋อ
น้ำมันหมด บูทเพลิน แต่ไทยตึงกว่า
ถ้าพูดถึงการยิงอ่ะก็น่าจะใช่แหละแต่ ของของไอ้ที่ต่างประเทศมันอะไรนี่วะมันเป็นพวก การแบบการยืน position กันแบบ การที่แคมป์ที่แคมป์แปลกๆอ่ะ
ใช่ใช่เรายังไม่ชิน แต่เขาตั้งสี่ทีมไผ่ได้ไปอีกแล้ว
หวังว่าหวังว่า
มัน เฮ้ยมีรถเห็นเปล่ากำลังขับมาทางนี้ด้วย
ได้ได้ได้
เฮ้ยเอาจริง
เฮ้ยคนเดียวคนเดียว
เอาเหี้ยพวกไหนวะเนี่ย เจอด่าสกัดจับ
โดนผมบัดโดนเอ้ยโดนผมไอ้นี่บับหน้าเขาเลย เอารถปาดหน้าเลยอะ
พวกไหนวะเนี่ย เอาออกได้ไหม ไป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 
ขับเซิร์ชเมื่อกี้ขับออกมาจากไมต้านะ
เออ ไม่ไผ่ไผ่เขาตื่นเช้าแล้วครับนอนไว
เฮ้ยรู้ได้ไง
รู้ตอนตอนนั้นชวนเอ่อถามเต้ว่าไผ่จะเล่นอะมองก็ เต้บอกว่าไผ่นอนไปแล้ว
วุ้ย
ต้องตื่นเช้ามานะแบบ
มีมีทีมที่คิดว่าเด่นเด่นอยู่สองทีมตีเขียดมาเล
มาดู
อีกทีมหนึ่ง
เฮ้ยบ้านระเบียงบ้านระเบียงไมต้า
ยิง
เฮ้ยเฮีย ช่วยกันด้วย
เจ็บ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  ตาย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 
แม่งไอ้เหี้ย
เกิน เกิน ตอนเช้าจะเจออะไรอย่างเงี้ยแหละ
อธิบันเฉย นี่ดินี่ออกฟาร์มออกจากไมต้าพาวเวอร์เจอ เอส เอ็ม จี กับ บี ที อาร์ ขับรถลุมตาลิบันอะ
เอส เอ็ม จี ก็เฉยๆนะเอาจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าไผ่แต่ถ้าถามว่าโก้ซ้อมรู้สึกว่าห้องไทยตึงกว่าเยอะเลย โอ้
ชิ
ไม่ไม่มีรถไผ่มาชนรถให้หน่อยรถโทนี่มันคว่ำ
Marked a vehicle.
นี่นี่มีจิ๊บมีจิ๊บ
Marked a vehicle.
ตอนรถมอเตอร์ไซค์ยางแตกไปแล้ว
โจนาธานอ๋อ
วายลิฟต์แล้ว
โจนาธานเพื่อนรัก จะต้องรอดูอะบล็อกก็เล่นบล็อกก็โหดอยู่นะจริงๆอ่ะ ทีมทีมเวียดนามบล็อกอะที่หนึ่ง
บอกเหรอ ยังไม่เคยเล่นกับมันเลยหมายถึงว่าในห้องแข่งอ่ะเคยเจอแค่ในห้องซ้อมไม่ใช่
skill ผู้เล่นดีหมดบล็อกอะ แต่เหมือน มันเหมือนบล็อกก็จริงๆเหมือนเฟด
เออเหรอเหมือนเคยเล่นสไตล์คล้ายกัน
ใช่แต่ว่าแต่แต่ว่าใช่ใช่เล่นสไตล์แบบ พึ่ง skill ตัวเองมากกว่าแบบ พึ่งระบบทีมอะ คือเขาจะแบบว่าเล่นแยก กันมากกว่า
อืมอืมอืม
แต่ฝีมือคือเด็ดทุกตัว ทำได้ก็ได้อะบอกอะทำไม่ได้ก็
หมดอ่ะ
หมดหมดทีละตัวทีละตัว
อ่า อ่าค่อยค่อยๆไปเอาเขาเล่นแยกกันนะเขาเล่นกัก
ใช่ใช่ แต่ไม่รู้ว่าตอนแข่งจะยังไง
นี่ลงแบบลงตอนห้องซ้อมลงแยกคนเดียวขับรถเพลินเลย
มันไม่เล่นกลางวงกันเหรอ
เกือบแตก เกือบแตกกูที่สามชั้นน่ะพี่ไผ่อะไปดูอยู่
เออแค่เกือบไอ้น้อง
เออไอเกมซ้อมล่าสุดอะไผ่จำได้ว่าที่ไผ่ได้ที่หนึ่งกันอะ
เออจำได้จำได้
เออ แวะไปเอา บี ที อาร์ ก่อนเขา <laughs> ตอนแรกอยู่บนหัวไผ่
เฮ้ยมีรถจี๊ปจอดข้างล่างอ่ะ
แน่ออกมาด้านล่างแวะไปเอา บี ที อาร์ ก่อนแล้วก็ขับเข้าวงมา
Marked a location.
อ๋อรถซากไอเวนอ๋อไอ ไอตรงเนินข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮอลลี่ต้องใส่หัวแน่นอน
ขับมาแตกเลย
ปืน ปืนนี่อย่างเกลือ
รถจะพังอยู่แล้ว
คือปืนเกลือมากเลยแบบ เป็น เอฟ สิบหก ตอนแรกเป็นยูซี่ทอมมี่อ่ะ คือไม่มีปืนใช้เพราะว่าแบบฟาร์มคนเดียวฟาร์มตามบ้านไกล
แพท แพท อืมแพทเนี้ยเป็นงั้นแหละ ถ้าอยากปูต้องแบบต้องสองวง อันนี้มัน มันเกลือมากๆแผ่นเนี้ยเฮ้ยน้ำมันหมด
Enemies ahead!
ๆเออโหยที่มาให้เข้าหลังมี
เฮ้ยบนเขาก็มี
กดให้กดให้เดินเลยเดินเลย ชั้นสอง อันนี้ใช่ตัวที่อยู่ข้างนอกปะ มันมีเข้ามาข้าง อ๋อ
ไม่ไม่รู้
เฮ้ยมีข้างหลังอีกมีข้างหลังอีกนอกข้างนอกนอกบ้าน แถวๆนี้
Marked a location.
หมดปะ
Enemies ahead!
ไม่สไนมันเท่ดีว่ะ
น่า สนายน่าจะเหลือบนเขา
แต่เมื่อกี้บนเขามันไม่ได้ยิงมันมันไม่ได้ยิงเรานะมันยิงแก๊งนี้
ใช่เหรอแต่ตอนโก้วิ่งมามันยิงโก้ไง
อ๋ออ๋อ เอดับโทนี่แม่งสวยดีว่ะ
โอ้ไอดีนั้นของฟูเกิน
ไอดีที่เล่นนี่ของของซู
ของสู้เหรอ
ใช่
อ๋อ ก็สู้อะนะ
ใช่ใช่
ของเยอะมากอะ
ซูมันไม่เล่นละเออแน่นอยู่แน่นตับเลยอ่ะ
อ่ะแล้วซูทำอะไรอะตอนเนี้ยเห็น
เล่นกันเหมือนกันหาเราเก็บช่องก่อน
ไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์แล้วนี่
เออก็
โอเคครับ
<coughs> รอเข้าไปเรียนมั้งรอกลับไปเรียน
รอลังสิต
Enemies ahead!
อาคิวมีผู้เล่นใหม่เหรอก็ จี เท็น อ่ะ
ไม่ไม่ไม่สองมันปั่นเฉย
Marked a location.
สวัสดีครับ ไม่เห็นว่าโทนี่
เฮ้ย
เอ้า เอ้า
คนไวเลย พี่หลาดพี่หลาด
ไผ่อะ
ทำไมมันเป็นยังไง
บวกกับบี ที อาร์ บ่อยมันจะมีริ้วล้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จูเรียนอยู่หรือเปล่าน่า
ระวัง
ถ้าเกิด
จะใช่
ไว้ระวัง
ยิงมันบ่อยๆปุ๊บเดี๋ยวมันจะเอาที่
อุ้ย
เออ
รอมา
เดี๋ยวไอไอพวกนี้ไอพวกนี้มัน เด็ก ไม่ค่อย เล่นตามมันไม่ค่อยมีสปิริตเท่าไหร่พวกเนี้ย
อืมอืม ยิงกูบ่อยๆกูส่งคนไปฆ่าแม่งเลย เนี่ย
ตอนบ่ายต้องเรียกโกลเด้นแคทมา เรียกโกลเด้นแคทไปบวกกับแม่งที่ฟาร์ม
แต่ว่าที่ว่าว่า teamfight ของ
นี่ว่า
ของของไทยแม่งแน่นกว่าเยอะเลยน่ากลัวกว่าเยอะ
แน่น กว่าแน่นกว่าใช่ โดยรวมมันแน่นกว่า แต่แต่ บี ที อาร์ มันครบเครื่องไง ไผ่แบบทั้งข่า
เออ ใช่ใช่
วงทั้ง teamfight ทั้งอะไรแบบ ครบเครื่องอ่ะ
แต่การเข้าวงของพี่แกนี่แม่ง คาดเดายากชิบหาย
เป็นทีมที่เล่น step อ่าเล่นขอบวงเก่ง
อืมอืม
แบบ move เก่งมากอ่ะเรียบร้อย ไปหรอกทั้งนี้
ไปลองดู
กลางทุ่ง
นี่หัวใจมีคน ถือไอ้ดับด้วย บ้านนี้
Watch out! Marked a location.
ออกแล้วว่าโทนี่พี่จะโมกได้นะ
ได้พี่ได้ได้
เออมันต้องดันมาหาเรา ตรงไหนตรงนี้
บ้านเล็กกลางทุ่ง
Watch out!
เขียวมาเขียว
Watch out!
มันชุบได้หมดปะตรงนี้
ไม่แน่ใจว่าในบ้านชุบได้พี่แต่ข้างนอกชุบไม่ได้
ข้างนอกไหนอะ
ข้างนอกอยู่ตรงใช่
ตรงเนี้ยเหรอ
Watch out!
กองฟางชุบไม่ได้
มีมันชุบได้มันชุบได้ หรือว่าเองยิงล้มไปแล้วอะพี่เห็นมีคนวิ่งเข้าไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่น่าได้มันดันมาคนเดียว
อ๋อ โอเค เฮ้ยตัวนี้มันวิ่งไปชุบแล้วว่ะ แต่มันต้องวิ่งกลับไปชุบอีกมันมีสามคน
มีเหมือนจะมีสี่ปะ
ใช่เหรอแปลว่าบ้านยังเหลือดีอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ผมยิงบ้านบ้านล่มไปสองอะ
มันเหลือเออตรงสโมกนั่นสอง
วิ่งแล้ววิ่งแล้วก็
ใช่เหรอ
น่าต้นไม้นะ
ตายแล้วตายแล้วครับ แต่ตัวตัวตัวนั้นมันน่าจะวิ่งไปชุบทันอ่ะ
หัวใจต้องเข้าวงพี่โก้หัวใจอะ
เออเอ็งล็อกไปก่อนเลย เอ้าตายว่ะมันไม่ชุบเพื่อนด้วย
อ๋ออยู่ในวงอยู่มันอยู่หลังนี้
Watch out!
เฮ้ยมาแล้ว
ชาร์จปะมาเขียวอะ
ใกล้แล้วอยู่ใกล้แล้วแถวหลังรถ
แต่ว่า
แถวหลังรถอะ หรือหลังกำแพงวะหลังกำแพงวะวะลองปาก่อน
อ๋อ ยังได้ยินเหรอ
เออหลังกำแพงตายแล้ว
เอา ไป ได้ยินได้ไงวะ
เสียงเดินมา
ไปไปไปชาร์จมันไปโทนี่น่าจะสองตัวแม่ก็ตัวเดียว
ทางซ้ายมีอีกตีหนึ่งนะบ้านข้างล่างที่ทีไอตายอะ
อ่าอ่าอ่ารู้ละ
โอเคไป
ไปบ้านโทนี่ หมดหมดหมด สามคน ไอ้โทนี่ไอ้เหี้ยตันละบอกเลย พี่ไปอ้อมอ้อมซ้ายก่อนนะโทนี่ สวย
เฮ้ยแต่สองคนเอง
ไปหนึ่ง
หน้าโก้ตัว
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอเอ็มเค
เอ็ม เค
อยู่ตรงอุโมงค์เลยตัวนี้
โคตรแรง เจ็บละ อยู่ตรงหลุมเลยโทนี่นั่นน่ะนั่นน่ะโทนี่ยิงได้
โอเคครับ
อ้าว
เด็กหนึ่ง
โก้โก้
ว่าไงครับ
มินิวอตโก้ได้ต่อเดือนเท่าไหร่อ่ะ
ว่า โอ้ยแปดล้านอ่ะ
แปดล้านเลยเหรอ
ใช่
หมดสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้แป๊บนึง เอาเดือนไหนอ่ะ
เอาแบบทั่วๆไปอะทุกที่
เอาเดือนที่แล้วแล้วกัน เออเดือนที่แล้วอ่ะน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้
อ่า
เดือนที่แล้วอ่ะเจ็ดล้านเจ็ดล้านเดี๋ยวถ้าถ้ารวมแบบวิดีโอที่ลงอีกก็หกล้านก็เป็นสิบสามล้าน
เดือนที่แล้วเจ็ดล้าน
อืม วิดีโอมีเท่าไหร่สามสามคลิปปะ
แต่วันนั้นเข้าไป อ่า ใช่ใช่
อืม
วิดีโอ แต่เลิกทำแล้วเพราะว่าทำ เอาไปลง YouTube แทน
อืม อืม
แล้วปิดโฆษณาไงปิดโฆษณาเฟซไป ก็เลยไปทำ YouTube แทน เดือนนี้ก็เลยไม่ค่อยมีวิดีโอเลย แบบมันต้องค่อยๆทำอ่ะไทย
อืม
ตอนตอนนี้เดือนนี้ก็สี่ล้านห้าแล้วเนี่ย ไม่ค่อยอะเรื่อย
จริง ของโก้นี่วันละสี่ชั่วโมงถึงปะ
ถึง ทุกทุกวันนี้ stream เวลาประมาณ ห้าถึงหกชั่วโมง
อืม
แต่แบบไม่ได้ไม่เอ้ยไม่ได้ซ้อมไงไม่ได้แบบ stream ซ้อม
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าถ้า stream ซ้อมอ่ะ จะได้ทั้งชั่วโมงได้ทั้งคนดูแต่ว่าไม่ชอบอ่ะเฮ้ย มัน
ปัดสุด
มันมันอารมณ์แบบไอ้นี่เว้ยไผ่แบบพอแพ้มาแล้วมันแบบหงุดหงิดอ่ะ
อ่าอ่าอ่านึกออก
เออก็เลยแบบไม่ค่อยชอบ stream ซ้อมเท่าไหร่แต่ถ้า stream ซ้อมอะคนดูเยอะ
แต่สัปดาห์หน้าไม่ได้ stream ซ้อมละแม่ง
เก็บแผนด้วยบางทีอ่ะ